สวัสดีค่ะ พบกับ เอส บี บี Channel เหมือนเคยนะคะ สยาม Borrowbag หรือ SBB Brandname บริการให้เช่ากระเป๋าแบรนด์เนมมากว่า สิบ ปีนะคะ วันนี้เราไม่ได้มา Unbox หรือรีวิวกระเป๋าใบไหนทั้งสิ้นนะคะ เรามากับสิ่งมหัศจรรย์สิ่งใหม่นะคะ ที่สาวๆหลายคนต้องตื่นเต้นแน่นอน นี่เลยค่ะ เป็นกล่องๆสาวๆไม่รู้แน่นอนว่าตอนนี้มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนี่ค่ะ นี่ปึ๊บมีตัวล็อกนี้ปึ๊บออกมาหมุนแต่ ว้าวหน้าตาเหมือนมือถือ แต่เราไม่ได้มารีวิวหรือ unbox มือถือกันนะคะ อันนี้คือเครื่องตรวจจับกระเป๋าแท้ปลอมนะคะ ด้วยระบบ เอ ไอ ของเว็บไซต์ entropy dot com ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็เพิ่งเปิดครั้งแรกเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราสั่งมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งรายละเอียดให้ว่าค่าบริการหรือรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไร แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่าอุปกรณ์เขามีอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งเลยนี่ หน้าตาเหมือนมือถือ เป็นเครื่อง iPod นะคะ เป็น iPod นี่หน้าตา แล้วก็มีเคสแบบนี้ให้ อ่ะ หนึ่งอย่าง สองเลย เป็นเครื่องเหมือนแท่นชาร์จ นี่หน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีสายชาร์จให้นะคะ เป็นพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็นี่มีกล้องด้านหลัง คาดว่าน่าจะต้องต่อกับมือถือเครื่องสักครู่นี้ แล้วก็ อ่า นี่เป็นน่าจะเป็นสายชาร์จของ iPod นะคะ อุปกรณ์น่าจะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชาร์จตัวนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวมาเพิ่มเติมต่อกันนะคะที่จะไปดูขั้นตอนการตรวจสอบของกระเป๋าแบรนด์เนมของเจ้าเครื่องนี้นะคะ
ก่อนสักครู่ค่ะ
มาทราบรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะคะ เครื่องนี้ทำงานโดยระบบ เอ ไอ นะคะ เท่าที่อ่านรายละเอียดจากหน้าเว็บไซต์มาเนี่ย เออ เขาจะใช้ระบบประมวลผลด้วย เอ ไอ ได้แก่การที่ลูกค้าเนี่ยอัปโหลดภาพของกระเป๋ารุ่นเดิมเข้าไปเยอะๆ ระบบก็จะเช็คตรวจสอบแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะ ว่าอ่ะใบนี้ใบจริง ใบนี้ใบปลอม แล้วก็ถ้าเราอัพขึ้นไปใหม่เพื่อที่จะรอผลเนี่ย เขาก็จะไป recheck กับรูปเดิมๆว่า กระเป๋าของเราเนี่ยลักษณะคล้ายกับใบจริงที่เคยมีในประวัติหรือเปล่านะคะ อ่ะแล้วก็การที่จะได้เครื่องนี้มาเนี่ยจะต้องไป register ที่เว็บไซต์นะคะ entropy dot com นะคะ register เริ่มแรกเนี่ยค่าค่าแรกเข้าของเขาเนี่ยตัวนี้เอ่ออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดี นะคะ เขาก็จะส่งกล่องตัวนี้มาให้เรานะคะ อันนี้เป็นค่าแรกเข้าก็น่าจะเป็นค่าเครื่องกับค่าอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ ส่วนแพ็กเกจรายเดือนนะคะ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ไปจนถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ หรือถ้ามากกว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็น flexible rate น่าจะต้องไปคุยกันหลังบ้านนะคะ เก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ต่อเดือนเนี่ยก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท ส่วนราคาเจ้าเครื่องนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งนะคะ ค่าแรกเข้าค่าเครื่องค่าอุปกรณ์ เก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ต่อเดือนเนี่ย คุณสามารถตรวจกระเป๋าแบรนด์เนมได้ ยี่สิบ ใบนะคะ ยี่สิบ ใบอันนี้ก็คือรวมทุกแบรนด์เลย ยกเว้น Hermes นะคะ Hermes จะเป็นแบรนด์ที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มใบละ เก้าสิบเก้า ก็คือ สามพัน กว่าบาท ทุกแพ็กเกจนะคะ ทุกแพ็กเกจจ่ายเพิ่มต่างหากไม่รวม Hermes รายละเอียดอื่นๆก็ได้แก่ คือคุณที่จะไป register ได้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาเน้นร้านค้านะคะ ร้านค้าที่มีหน้าร้านหรือร้านค้าที่เป็นออนไลน์นะคะ แล้วก็มีเอกสารการจดทะเบียนเรียบร้อยนะ คิดว่าบุคคลธรรมดาน่าจะต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตอนตอนเข้าไป register เนี่ยเขาก็จะกรอกข้อมูลเยอะอยู่เหมือนกัน รายละเอียดเช่น เอ่อ เปิดมาแล้วกี่ปี เว็บไซต์ชื่ออะไร แล้วก็ขออัปโหลดเอกสารหน้าหน้าหน้าเอกสารด้วยนะคะ แล้วก็ชำระเงินผ่านบัตรเครดิต แล้วก็ใช้เวลารอเครื่องประมาณ เอ่อ อาทิตย์หนึ่งเนาะ หรือว่าประมาณ week หนึ่ง หรืออาจจะเร็วกว่านั้น บวกลบเจ็ดวันละกันประมาณนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะ เข้าที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ entropy dot com ได้เลย เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราชาร์จแบตกันแล้ว เรามาต่อกันเลยดีกว่าว่าทำอย่างไรกันต่อนะคะ กับการตรวจสอบแบรนด์เนมด้วยเครื่อง Enterby ครั้งแรกของ SBB Brandname แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกหรือเครื่องแรกๆในเมืองไทยเลยนะคะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้หน้าตาเหมือน iPhone หรือ iPod เรานะคะ อ่า ขั้นแรกเปิดเครื่องมา เอาเครื่องนี้ต่อกับเจ้า Wi-Fi ที่บ้านเรานะคะ แล้วเข้ามาตรงนี้ อ่า เข้ามาเสร็จนะคะ หน้าตาให้เลือกแบรนด์เนมนะคะ วันนี้เราจะมาใบไหนดีเอ่ย อ่ะ ใบนี้ไหม ใบนี้ละกัน อ่ะ ใบนี้ Chanel Classic Medium สีเบจนะคะ อ่ะ เลือกกันเลย Chanel ค่ะ หมุนหมุนหมุนอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ลองครั้งแรกเหมือนกันเลยนะ ตื่นเต้นจังเลย อ่ะ เลือกที่หนังนะคะ เขาให้เราเลือกหนัง ใบนี้เป็นหนังคาเวียร์ อ่ะ เลือก caviar leather นะคะ เสร็จ Enterprise would like to access the camera ตอบโอเคนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเป็น attach กับตัว base ตัวนั้นที่เราเสียบสายชาร์จไว้อยู่แล้วกับ ยู เอส บี port นะคะ อ่ะ มา ตัวนี้นะคะ ให้ถ่ายรูปจากด้านใน อ่ะ เริ่มกันค่ะ ทำให้ดูทีละตอนเนาะ อ่ะ มันไม่ชัดอะ มันจะเป็นภาพเบลอๆอะค่ะ ไม่แน่ใจเนาะ ลองดู อ่ะ เบลอมากด้วย เบลอแบบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทราบเห็นไหม เออ ลองดูเราก็ไม่รู้เนาะ next อืม ถัดไป leather logo photo นะคะ leather logo logo ด้านหลังด้านใน อ่ะ นี่เลย อ่ะ โอเค แล้วก็ถัดไปนะคะ กด next เลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นยังไงดีเนี่ย serial number photo นะคะ ให้ถ่าย serial number นะ อ่ะ โอเค ถ่ายแบบเบลอๆอย่างนี้นะ กล้องมันดูแบบไม่โฟกัสเลยอะค่ะ เขาให้เราใส่ serial number นะคะ serial number โอเค เราก็ดูจากโฮโลแกรมตรงนี้เลยนะคะ เขาให้ใส่ เอส เค ยู ซึ่งเราไม่ทราบ เราก็กด submit เลยนะคะ ถ่ายด้านนอกนะคะ แล้วก็ติดไอตัวด้านหลังไว้ อุปกรณ์เขาไว้ แล้วก็ card capture นะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็ outer material นะคะ ให้ถ่าย เอ่อ ด้านนอกนะคะ แล้วก็บอกว่า inner fabric ก็คือน่าจะเป็นซับในนะคะ โอเค ที่สามอันนี้ละกันเนาะ leather logo Chanel หนึ่งทับเก้า ก็น่าจะเป็นตัวโลโก้นะคะที่เป็นหนัง
แล้วก็ leather logo สองนะคะ มันไม่รู้ใส่ตรงไหนแล้วใส่โลโก้ด้านหน้าให้แล้วกันนะ
อ๋อ ตัวนี้แน่เลยไว้ถ่ายทีละตัวนี้ อ่าตัว E and L อ๋อ นี่ไงคะ ให้ถ่ายตัว L นี่ อ่า โอเค เก็ตละ ตัว R อ่า ตัว R ตัว อ่าคำว่า made ค่ะ เลขสี่ตัวเป็น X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  นะ เราก็คาดว่าน่าจะเป็นประเทศ อ่า
เอาใหม่เอาใหม่ใส่ให้ใหม่ขออีกรอบโลโก้นะคะ C นี่เขาจะขึ้นตัว C มาให้เลยนะคะอ่ะ
คิดว่าแต่ละแบรนด์นะคะ เขาน่าจะระบุตำแหน่งการถ่ายไม่เหมือนกันเนาะเขาระบุมาเลย R ตัว C C R C
C H H นะคะ
แล้วก็ serial number นะคะ ให้เราถ่าย serial number ข้างในนะ ลำดับต่อไปเป็น hardware logo นะคะ ก็น่าจะเป็นตัว ซี ซี ไขว้ด้านหน้าตัวนี้อ่ะ ถ่ายสามรูปนะคะ กล้องมันดูไม่ชัดแต่ก็มันได้เท่านี้อ่ะ เดี๋ยวเราลอง submit กันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่า upload processing request นะคะ อยู่ในขั้นตอนเนาะ แล้วก็ under review เอส เค ยู เราไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ interrupt ไอ ดี นะคะ เขาก็จะระบุเลขมา x y x y อะไรของเขาอะนะคะ แล้วก็ under review กำลังอยู่ใน process การตรวจสอบนะคะ รายละเอียดต่อมาตรงนี้เขาบอกว่าการตรวจสอบจะใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาที ว้าว เร็วมากเลย อ่ะ โอเค หลังจากส่งรูปแบบมั่วๆไปแล้วนะคะ ระบบก็ตอบกลับมาว่า The submit is invalid คาดว่าเราน่าจะถ่ายรูปไม่ถูกต้องให้เขา ขอไป ถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะคะ จากเราถ่ายภาพเบลอๆให้เขาไปแล้ว เขาก็ส่งกลับมาทันทีทันใดไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ บอกว่ารูปที่เราส่งไปอ่ะเบลอมาก ซึ่งก็เป็นอย่างที่เราคาดอะค่ะ มันเบลอจริงๆอะมันแบบแทบไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ เพราะงั้นเราลองกันใหม่ โดยการถอดไอ้เจ้าที่ติดกับตัวเครื่องตรงก้นเนี้ยออก แล้วลองภาพปกติจากตัว iPod นะคะ เริ่มกันเลยอะ นี่ชัดขึ้นเยอะ ว่าให้ติดไอ้ตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ ถ่ายรูปด้านนอก เราจะติดดีไหมเนี่ย ชื่อโลโก้ Chanel นะคะ หนึ่งถึงเก้า อันนี้น่าจะต้องติดนะ ติดแล้วมันจะชัด ถ้าเป็นอักษรตัวนี้มันแบบโฟกัสชัดเจนใกล้ๆ อ่ะ เหมือนติดกล้องขยาย อันนี้คือกล้องขยายพร้อมไฟส่องนั่นเองนะคะ เท่าที่เข้าใจนะ เพราะถ้าแบบไปจิ้มใกล้ๆไปส่องเลยอ่ะมันจะชัด แต่ถ้าถ่ายแบบภาพรวมๆภาพไกลๆอ่ะเบลอมากค่ะ ต้องโฟกัสแบบจ่อเลยอ่ะ เนี่ยชัดเลยเห็นไหมคะ นี่อ่า C H A นะคะ รีวิว submit รูปน่าจะโอเคขึ้น เดี๋ยวลองดู submit อีกรอบนะคะ processing เหมือนเดิม รอดูผลกันค่ะ มาแล้วนะคะ หลังจาก submit ล่าสุดรอบที่ สี่ รายละเอียดชัดเจนถูกต้องอ่านโลโก้ก็ถูกแล้วเอ่อรอบที่ สี่ ผ่านไปแล้วก็แวะไปทานน้ำทานอะไรแป๊บหนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หน้าจอเด้งขึ้นมาว่า Authentication Result นะคะ The Chanel Caviar Leather Item you authenticate ก็คือ Chanel Caviar Item ที่เราส่งตรวจนั้น is authentic ของแท้ค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดกันต่อ Open นะคะ โอเค มันจะขึ้นอย่างนี้เลย เป็นโลโก้ถูกต้องสีเหลืองแบบนี้นะคะ Encorrupt แล้วอ่า เอส เค ยู ตามที่เราได้ตอนแรกเหมือนแบบ ไอ ดี order นะคะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือวันนี้เวลาประมาณเที่ยงบ่ายโมงนะคะ ที่เรา submit รายการไป ขึ้นโลโก้ Verify by Enterprise นะคะ โอเค แล้วก็มีรูปกระเป๋าให้ ทีนี้ยังไงต่อ เข้ามาดูเมนูเนาะ View Certification ค่ะ เข้ามาดูกัน ครั้งแรกเหมือนกันนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น หมุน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  อ่า โอเค นี่เลยค่ะ เป็น Certificate ที่แบบเป็น paper พร้อมปริ้นให้เลยนะคะ อ่ะ ชัดๆ เดี๋ยว insert ภาพชัดๆให้นะคะ ระบุว่า Certificate การันตีความแท้ Authentication นะคะ อ่ะ แล้วก็แบรนด์ Chanel นะคะ เอ่อ ตรวจสอบโดย SBB Brandname ก็คือเป็น name เป็น เป็นชื่อที่เราใส่ไว้ตอน register ตอนแรกนะคะ แล้วก็ เอ่อ material เป็น Chanel Caviar นะคะ Certificate Link ก็จะมีลิงก์ระบุให้ อ่ะ แล้วก็ Serial Number ก็คือเป็น Serial Number ของกระเป๋า ระบุตัวเลข สอง ตัวเลขกับ สอง ตัวหลังสุดนะคะ ที่เหลือจะเป็น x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  ลองปริ้นแล้วกันนะคะ อ่ะ เป็นปรินเตอร์ Wi-Fi จากที่บ้านนะคะ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งคือ Save Image ไว้เลยนะคะ โอเค กดโอเคค่ะ มาแล้วนะคะ Certificate ที่เป็น paper นะคะ สามารถปริ้นออกมาใส่กรอบหรือเอ่อเก็บไว้แนบกับกระเป๋าได้เลย รายละเอียดก็จะมีรูปภาพที่เราส่งไปรูปแรกนะคะ เพราะงั้นหลังจากนี้เราจะถ่ายสวยๆ เพื่อให้เห็นแบบรายละเอียดที่ชัดเจนและ Certificate ที่สวยงามนะคะ ชื่อร้านของเรา SBB Brandname นะคะ แบรนด์ Chanel กระเป๋าก็คือเป็น Material ก็คือ Caviar Leather นะคะ โดยไม่ระบุรุ่นเนาะ แต่เราอาจจะต้องระบุรุ่นใน เอส เค ยู หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ Certificate Link ก็คือจะมีลิงก์ให้ น่าจะเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดได้ เดี๋ยวเราลองเข้าทางหน้าคอมกันอีกทีหนึ่งอะแล้วก็ Serial Number ระบุ สอง ตัวเลข สอง ตัวแรกนะคะ แล้วก็ สอง ตัวสุดท้าย โอเค ถ่ายรูปคู่กันหน่อย ตอนแล้วนะคะ สรุปไปนี้เป็นของแท้ มี Certificate คู่กันแล้วนะคะ หลังจากนี้กระเป๋าทุกใบจาก SBB Brandname ลูกค้าทุกท่านไว้ใจได้นะคะ แล้วก็มั่นใจกับทางเราได้แน่นอน อีกหน่อยเราจะมีบริการตรวจสอบกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ยังไงถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ ที่ Line underscore sbb underscore brandname นะคะ หรือเข้าที่เว็บไซต์ siam borrowbag dot com นะคะ ยังไงเดี๋ยวมีแอดมินตอบทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กับไอเทมเก๋ๆ เครื่องตรวจกระเป๋าแบรนด์เนมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย